ายอ่ะ มึงจะถ่ายตอนไหนอ่ะ
เนี่ยถ่ายแล้วกดถ่ายเลย
ถ่ายละ กด แล้วแท็กมาหาผมนะ
ดีแล้ว โอเคโอเคครับโอเค เป็นเหี้ยอะไรสัส
ตัวเขี้ยวเง็กเวอร์มือ
อะไร
ไม่ขาวอ่ะ บึ้มตายหาแล้วตัวหนึ่งนะผม รู้สึกว่าเขาจะโง่นะฮะ ยิงตายเองนะผม
เบอร์เลย
แล้วมึงก็เห็นคิดติดระเบิดป่ะ หลอกหลอก <laughs> ยิงไปแล้วว่ามันเปลือง เด้อ อุ้ย ไอเคโยมิ
โด
ไปจัดเจ้าวาดหน่อยดิ
โอ้
ว้ายตายแล้ว
โปโปโป
โอ้โห
โปล็อกเป้าเนี่ย
เอ้ยเราเพียวถ่ายคลิปอยู่
อะไรอ
เออ เดี๋ยวก็จะรู้เลย แตกไปครับหนึ่งตัว เออมึงพูดได้มึงก็ไม่พูด แน่เอ้ยแม่งแยกคู่
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
โอ้โห
มาก็ง่วงนอนหลับไปแล้วอยู่
เกรียนเกรียนเกรียนโปรมองวะเนี่ย
อะไร อะไร อ้าว
อย่าเกรียนครับโอ้โหคิดมันก็เกรียนอยู่แล้วแม่งยังไงก็ต้องเกรียน
เกลียนอะไรวะ
โอ้โห
มันก็เกลียนทั้งคู่อ่ะ
อย่าง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียวเสียว
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยยิงกูเหรอ
อุ้ยอุ้ยเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งอุ้ย
ยิงกูเหรออืม
<laughs>
สัส
ไอ้แม่งแยกคู่อย่างเงี้ยอ่ะ เฮ้ยผมโกรธเลยเหรอ
หัวเกรียน
แม่งเอ้ยไอ้แม่งเล่นชิดแล้วแม่งบู๊อย่างเดียวเลยว่ะ ปืนอื่นแม่งไม่เคยบู๊อ่ะอยู่แต่ในฐานมันอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นกูตากูบ้าง นิ่มๆอย่างเงี้ยคนหรือขี้กันวะ ไอขึ้นเลยมึง อุ้ยแม่งเก็บมุมอับเยอะ โอ้โหแม่งต้องแยกคู่มาหากูแน่นอน เดี๋ยวดูจากสภาพก่อน เออกำแพงแตกเออ โชเกียนยิงกำแพงนะผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ไอ้อย่าเก็บมุมอับสิ
โอ้ยหัวแตก
ตบเกรียนแตก
เดี๋ยวทำไมมันพูดมาก
พอเลิกคุยแล้ว โอ้โห
โอ้ย เหี้ย
พี่ อย่าพูดคำหยาบสิ อุ้ยมุมอับอย่างนี้นะไอ้นะ เปิดสกอร์ให้เขาดูด้วย เอาโอเคปิดคลิปเลย
ปิดคลิปปิดคลิปอายเขา
จบไปแล้วครับโอเค